กล่าวถึงถิ่นแคว้นแดนกลางหุบเขา เมืองบุญห่มเงาแสงธรรมแจ่มจ้า ผู้ใหญ่เขาสูงยอดขึ้นเสียดฟ้ากำเนิดธารา มหานาที สมญานา หล่อเลี้ยงวิธีนันทบุรีสืบมาแม่นมันเลื่องชื่อลั่นทั่วแคว้น
วันนี้ชาวบ้าน เก้าสิบเก้า ตำบลที่จังหวัดน่าน พร้อมร่วมเส้นทางน่านแซนด์บ็อกซ์ ปฏิรูปการแก้ปัญหาป่าต้นน้ำน่านในครรลองของประชารัฐ เมย์กับโมและพวกเราที่นี่เชื่อว่า
สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับ KBank Hall of Fame หอเกียรติยศคนกีฬาสยามกีฬาอวอร์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสุดยอดนักกีฬาที่เราจะพูดถึง เป็นสุดยอดตำนานของนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยนะครับท่านมีชื่อว่าคุณสอาดปัญญาวันครับ ท่านเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่สร้างความสำเร็จให้กับประเทศไทยในกีฬาที่อาจจะไม่เล่นในวงกว้างมากนัก แต่วินเซิร์ฟสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเรามากทีเดียว เพราะว่าท่านเคยคว้าเหรียญเงินจากกีฬาเอเชียนเกมถึง สอง ครั้งทีเดียวนะครับ ทั้งเอเชียนเกมครั้งที่ สิบ ที่เกาหลีใต้และครั้งที่ สิบเอ็ด ที่จีน รวมไปถึงผลงาน หก เหรียญทองจากกีฬาซีเกมนะครับ เรื่องราวในความเป็นสุดยอดนักวินเซิร์ฟของคุณสอาดปัญญาวันเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามชมได้จากรายงานชิ้นนี้เลยครับ
แม้ว่าจะยุติเส้นทางของการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่ผลงานและภาพแห่งความทรงจำที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทย ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนในวงการกีฬาไม่เคยจางหาย เรื่องราวของ KBank Hall of Fame ในวันนี้ เราขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสอาดปัญญาวัน อดีตนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทย ที่ฝากผลงานให้กับวงการกีฬาไทยมาอย่างมากมาย และคงไม่มากเกินไป หากจะบอกว่าอดีตนักวินเซิร์ฟรายนี้ คือผู้ที่ปูทางแห่งความสำเร็จให้กับวินเซิร์ฟไทยมาจนถึงปัจจุบัน ในปีช่วงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด สอาดปัญญาวัน เด็กหนุ่มจากจังหวัดสกลนคร ได้ย้ายถิ่นฐานตามครอบครัว มาตั้งรกรากอยู่ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่พลิกชีวิตของชายที่ชื่อสอาดไปตลอดกาล ใครเล่าจะรู้ว่าเด็กหนุ่มวัย สิบสี่ ปีในขณะนั้น ได้ใช้เวลาว่างจากการเรียน มาช่วยครอบครัวเดินหาบเร่ขายอาหารและเครื่องดื่ม อยู่ที่ริมชายหาดพัทยาให้กับนักท่องเที่ยว ที่มาพักผ่อนตามอัธยาศัย วันดีคืนดีเขานั้นนึกสนุกตามประสาเด็กวัยรุ่น ที่มีความอยากรู้อยากลอง ได้ไปขอลองเล่นวินเซิร์ฟกับคุณบำรุงรวมทรัพย์ ซึ่งเป็นโค้ชคนแรกของเจ้าตัวในเวลาต่อมา ก่อนจะฉายแววความเป็นนักโต้คลื่นออกมาและนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางประวัติศาสตร์การเป็นตำนานนักกีฬาของสอาดปัญญาวัน
จุดเริ่มต้นผมผมเกิดอยู่ทางภาคอีสานนะครับ สว่างแดนดินสกลนครนะครับแล้วก็ตอนเด็กๆเรียนมัธยมแล้วย้ายมาอยู่พัทยาครับเราก็แบบไปเดินเล่นชายหาดไปไปช่วยพี่สาวขายของตามชายหาดอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเขาปล่อยวินเซิร์ฟให้เช่าโดยตอนนั้นก็มีวินเซิร์ฟให้เช่าเราก็ไปขอเขาเล่นอย่างเงี้ยจาก เจ้าของคือคุณบำรุงรวมทรัพย์นะครับ
อ๋อคุณบำรุง
เรา ครับ
ค่ะ
เราก็ไปขอเขาเล่นเห็นเขาเห็นเราเล่นได้เราชอบเราไม่กลัวทะเลเงี้ยเขาก็ชวนมาฝึกซ้อมอย่างจริงๆจังๆนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีตอนนั้นผมอายุสิบสี่ สิบสามเองครับ เราก็เขาบอกเห็นเรามีแววเล่นเราก็มีการคัดเลือกทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นพอเรา เล่นได้เข้าตาทุกคนเขาก็มีผู้สนับสนุนมาอย่างเป็นทางเป็นหลัก
ค่ะ
ตั้งแต่โน้นมาเลยครับ
ค่ะ
ทางทางคุณสันติครับก็สนับสนุนผมมาครับตลอดเลยครับไปส่งแข่งขันส่งเรียนส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ลม คุณสันติภิรมย์ภักดีนี่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับถึงปัจจุบันตอนนี้แกก็ยังสนับสนุนอยู่ครับ
อ๋อ เหรอคะอุ้ยนานมาก
ครับ ตอนนี้ก็ ใช่ครับ
ค่ะ
แกมีแบบ พอ คัดเลือกเยาวชนทีมชาติก็ก็ส่งไปอบรมที่ยุโรปตอนอายุสิบห้าครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นพอผม อายุสิบเจ็ดนะครับก็มีแข่งซีเกมผมก็ได้เหรียญทองมาหกสมัยติดต่อเลยครับ
โหทองหกสมัยแต่คือ
หนึ่ง
ได้มาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสอง
หนึ่งเก้าแปดแปด แปดสองครับแล้วแล้วก็พอดีมีแปดสี่
ค่ะ
แปดสี่โอลิมปิกเกมที่ที่อเมริกาลอสแอนเจลิสครับก็ติดมา
สอาดปัญญาวันเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เขาใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปี นับตั้งแต่เริ่มเล่นกีฬาวินเซิร์ฟ ก็สามารถก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในฐานะนักกีฬาทีมชาติ โดยตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีที่รับใช้ชาติระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เขาคว้าแชมป์โลกทั้งหมด สอง ครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รวมไปถึงเหรียญทองซีเกมอีก สี่ สมัยติดต่อกัน ตั้งแต่ครั้งที่ สิบสอง ที่ประเทศสิงคโปร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไปจนถึงครั้งที่ สิบห้า ที่ประเทศมาเลเซีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รวมไปถึงผลงานในรายการระดับนานาชาติอีกนับไม่ถ้วน นอกจากนี้สอาดยังเป็นนักกีฬาวินเซิร์ฟไทยคนแรกที่คว้าเหรียญรางวัลได้ในการแข่งขันเอเชียนเกมส์โดยได้เหรียญเงินถึงสองสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสอง ที่ประเทศเกาหลีใต้ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่ประเทศจีน และยังเป็นนักโต้คลื่นไทยคนแรกที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์สองสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่นครลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่นครบาร์เซโลนาประเทศสเปน โดยผลงานทั้งหมดนี้ถือเป็นการกรุยทางแห่งความสำเร็จให้กับนักวินเซิร์ฟไทยในปีต่อๆมา สอาดเล่าว่ากว่าจะประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ตัวเขานั้นต้องผ่านช่วงเวลาทั้งสุขและทุกข์มาไม่น้อย โดยช่วงเวลาที่หอมหวานที่สุด เขาเล่าด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ ถึงชัยชนะในแต่ละครั้ง รวมไปถึงการได้เข้าร่วมโอลิมปิกเกมส์ ส่วนช่วงเวลายากลำบากที่สุด คือการต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เหน็บหนาวในต่างประเทศเพียงลำพัง
ช่วงที่เวลาไปแข่งต่างประเทศอย่างเงี้ยตอนนั้นสมัยผมไปอ่ะแบบค่าใช้จ่ายมันก็ ไม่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 เยอะเท่าไหร่การกินอยู่กันและอย่างสภาพอากาศเราคนเอเชียไปเจอหนาวอย่างผมไปเจอไปเยอรมันแล้วก็สภาพหนาวมากเลยครับติดและไป กับบางทีลบศูนย์องศาครับแล้วเสื้อผ้าเราไม่อย่างเงี้ยครับครับโอ้โหแบบต้องต้องต้องทนนะครับ นี่คือช่วงที่ยากลำบากช่วงไปแข่งขันอย่างเงี้ยพอเราไปแข่งแมตช์ต่อไปเราก็รู้แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ยเราก็ดีขึ้นมาเนี่ยครับ
มี มีมีแมตช์ไหนที่ท้อแท้ที่สุดหรือว่า
จะเลิกแล้วจะแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
เออ
คือ
อารมณ์แบบท้อแท้ถอดใจ
จริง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 กีฬามันมันมันผมไม่เคยท้อแท้เลยนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผม ทำใหม่อย่างเงี้ยครับมันมี มีเวลาที่จะแก้ตัวอย่างเงี้ยครับ คืออย่างตัวอย่างผมมาเล่นจักรยานเนี่ยผมก็เนี่ยผมไปอบรมมาผมก็ไปทดลองมา <laughs> เดี๋ยวก็
อะไรให้อะไร
ไหล่หักใช่ไหมผมก็ไม่ท้อแท้ผมก็รอมันหายก็ไปฝึกต่อเงี้ยครับ
ไหหัก ค่ะ
คือแบบถ้าเกิดใจมันรักแล้วมัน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 ไม่มีอะไรท้อแท้ครับเพราะอย่างเรากีฬามันมันเล่นเพื่อสุขภาพด้วยครับ ถ้าเกิดสุขภาพดีเราก็นะก็ ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปอะไรตั้งแต่ผมปั่นจักรยานมาสิบปีนะเรื่อง เรื่องเข้าโรงพยาบาลไม่เคยมีทั้งบ้านเลยนะครับ
ตรงไหน
โอ้ดีสุดก็คือคือได้ได้เหรียญชัยชนะอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นคือแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้แบบคุ้มค่าที่เราฝึกซ้อมมา มันมันมันอะช่วงทุกครั้งเวลาชนะขึ้นมาแบบคือแบบหายเหนื่อยเลยครับ ช่วงที่แพ้เราก็ เศร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับเนี่ยคือช่วงชนะทุกแมตช์นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าแมตช์เล็กแมตช์ใหญ่ถ้าเกิดเราชนะมาแบบเป็นช่วงที่แบบ โอ้โหไม่มีเหมือนกับ สุดยอดทุกอย่างเลยครับ
กีฬาวินเซิร์ฟเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยพละกำลังให้การบังคับทิศทางของเรือโดยมีแรงลมทะเลเป็นตัวขับเคลื่อนดังนั้นจึงต้องอาศัยความแข็งแกร่งของร่างกายเป็นส่วนสำคัญด้วยส่วนสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมีรูปร่างที่ไม่สูงใหญ่เหมือนนักกีฬาต่างชาติทำให้สะอาดจำเป็นต้องยุติเส้นทางนักกีฬาโดยวัยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นโดยเหรียญเงินซีเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่ประเทศสิงคโปร์ถือเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่ถูกเขียนไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของตำนานนักกีฬาไทยรายนี้
ตอนนั้นผมไปอยู่ที่ทำงานที่ที่เกาะสมุยครับไปไปหยุดบทบาทตอนนั้นอยู่ที่นั่นนะครับอายุประมาณยี่สิบแปดได้ครับใช่ไหมครับหลังจากซีเกมครับหลังจากซีเกมครับ
อ๋อค่ะ
ผมว่าเวลามันหมดก่อนนะครับ
ค่ะ
<laughs> ถ้าแค่ถ้าเกิดอายุผมยังอยู่ได้ผมก็จะสู้ต่อไปแต่เนี้ยมันมัน ถ้าเกิดเราเริ่มต้นตั้งแต่ เริ่มต้นแต่เด็กใช่ไหมเราเราก็จะมีโอกาสไปถึงขนาดโอลิมปิกได้หาใช่ไหมเรื่องโค้ชที่ถูกต้องวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถูกต้องครับเหมือนสมัยนี้ครับผมว่า
ค่ะ
เรา
แต่จริงแต่จริงๆอายุสามสิบปีนี่ก็ไม่ไม่แก่นะออก้าไอออก้ามันยังเล่นตั้งสามสิบกว่าเลยกว่าจะเลิกอะ
มันก็สู้พวกรุ่นรุ่นรุ่นเด็กๆไม่ได้ครับพวกนี้มันมันกีฬามันมันจำเป็นที่สุด
เด็กๆไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
มันสรีระ
พอ
ร่างกาย
นอกจากนี้ชายวัย ห้าสิบสี่ ปียังได้เปรียบเทียบถึงความแตกต่างของกีฬาวินเซิร์ฟในอดีตและปัจจุบันให้กับเราฟังอย่างน่าสนใจพร้อมกับชี้ให้เห็นถึงปัญหาในการพัฒนานักกีฬาวินเซิร์ฟไทยในปัจจุบัน
คือต้องดูทิศทางลมนะครับกระแสน้ำกระแสลมนะครับตอนช่วงนั้นก็เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาก็เริ่มเข้ามาครับไม่ มันก็เริ่มเข้ามายิ่งทุกวันนี้กีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬายิ่งจำเป็นมากที่สุดนะครับเหมือนนักกีฬาวินเซิร์ฟตอนนี้เขาแบบ ร่างกายต้องแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ สมัยนั้นก็คือแบบโค้ชก็ไม่เต็มร้อยเราต้องศึกษาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์อะไรเงี้ยเรียนรู้ด้วยตนเองครับ
คือคือเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นหลักเลยใช่ไหม
เป็นหลักครับเรียนรู้ตนเองเป็นหลักประสบการณ์ทางไปส่งส่งไปแข่งที่ยุโรปแถวช่วงหน้าร้อนนะครับทางเราจะได้สปอนเซอร์จาก
ค่ะ
ทางเบียร์สิงห์ส่งไปที่ฝึกซ้อมที่นู่นนะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไรค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยครับ ผมก็ คอยติดตามข่าวอยู่นะครับผมว่ามันมันวินเซิร์ฟเนี่ยถ้ามันกระจายไปทั่วเหมือนจักรยานผมมันก็จะมีโอกาส
อืม
โอกาสไปได้ไกลครับได้เยอะกว่านี้ครับจักรยานมันเล่นปั่นทั่วประเทศแต่วินเซิร์ฟมันเล่นส่วนมากจะเล่นอยู่ที่พัทยาที่เดียวครับเนี่ยคือคือปัญหามันไม่มีตัวเลือกนักกีฬาครับ มันจำเป็นตรงนี้ครับ ถ้ามันอยู่จุดเดียวเงี้ยใช่ไหมประเทศเราตั้งกี่กี่ล้านคนนะ สถานทะเลมีทั่วหมดเลยนะถ้ากระจายวินเซิร์ฟเข้าไปทุกทุกชายหาดเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะมีตัวเลือกก็เยอะนะครับเนี่ยนี่สำคัญแต่จักรยานเราปั่นทั่วทุกประเทศอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันก็ มีโอกาสเลือกเยอะครับ
บ้านเรามันก็เยอะเนาะ
มันมันก็มันก็พูดลำบากนะวินเซิร์ฟมันเพราะว่าที่อื่นมันมันต้องมีคนดูแลต้องมีอุปกรณ์อย่างเงี้ยครับ
การสนับสนุนอืม ค่ะ
แล้ว ใช่ไหมแต่ ของเรามันก็ยังเป็นแนวหน้าอยู่นะว่าสมัยนี้เรื่องเรื่องผมเคยเข้าไปไปดูไปอะไรมันก็เพิ่งจัดจัดการแข่งขันขึ้นมา ทางเอเชียเขาเกรงใจเขากลัวประเทศเราอยู่แล้วครับกีฬาประเภทวินเซิร์ฟนะครับ
ครับ
ผมว่า ต้องกระจายไปให้ทุก ทุกทุกทุกมุมชายหาดที่มีทะเลครับว่า ถ้าถ้าเป็นไปได้หมายความว่าโอกาสที่จะมีนักกีฬา ขึ้นมาอีกมีมีแน่นอนนะครับ
แล้วเรื่องอื่นๆกีฬาอะไรพวกเนี้ย
ครับ อะไรนะครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรพวกเนี้ย
วิชากีฬาตอนนี้ทุกทุกประเภทเขามีอยู่แล้วครับตอนนี้ผมผมมั่นใจครับเขามีแล้วครับ
ปัจจุบันสอาดได้ผันตัวมาเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาจักรยาน พร้อมกับมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกสาวและลูกชายรวมสามคน ประกอบด้วย ธิดา ดารัน และนาตาลีปัญญาวัน นักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองแดงเอเชียนเกมครั้งล่าสุดที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยเขานั้นได้ปลูกฝังลูกๆทั้งสามคน ให้มีความเชื่อมั่นในกีฬา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และนี่คืออีกหนึ่งหน้าบันทึกประวัติศาสตร์ที่ถูกเปิดออก ที่สะท้อนให้เห็นว่า สอาดปัญญาวัน มีความเหมาะสมกับรางวัล KBank Hall of Fame รางวัลหอเกียรติยศคนกีฬา ที่สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย ในงานมอบรางวัลเชิดชูเกียรติยศ คนกีฬาสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่ สิบสาม ที่จะมีขึ้นณโรงละครอักษรา King Power Complex ซอยรางน้ำ ในวันที่ หก มีนาคมนี้
ผมผมผมภูมิใจนะครับดีใจยัง ยังไม่ลืมอดีตนักกีฬาที่แบบเคยสร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศหรือให้กับ ครอบครัววงตระกูลอะไรอย่างเงี้ยผมดีใจที่ ผมจะได้ไปพูดต่อๆนักกีฬารุ่นใหม่มาว่าคุณทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องไปจะไม่มีวันลืมไม่มีใครเคยลืมเราครับ
นั่นคือเรื่องราวของสุดยอดนักวินเซิร์ฟทีมชาติไทยในอดีตนะครับคุณสอาดปัญญาวัน เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวกีฬาพอนึกถึงกีฬาวินเซิร์ฟต้องนึกถึงคุณสอาดครับหลังจากที่ท่านเลิกเล่นทีมชาติเลิกเล่นกีฬาในระดับสูงสุดไปแล้วนะครับท่านยังโอ้โหทิ้งลูกไม้เอาไว้ใต้ต้นฝึกสอนลูกสามคนนะครับทั้งลูกสาวและก็ลูกชายให้ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในแวดวงวินเซิร์ฟของทีมชาติไทยอีกด้วยนะครับวันนี้เวลาของ KBank Hall of Fame หอเกียรติยศคนกีฬาสยามกีฬาวอร์ดหมดลงแค่นี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ